เรียนยากไหมยากมากเรียนไม่เก่งอิงจบไหมกฎหมายมีเรียนเป็นภาษาอังกฤษไหมมีครับผมเรียนนิติไม่พ้นภาษาอังกฤษครับมีกฎหมายต้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยคือมันจำเยอะไปมันไม่ไหวอะครับผมมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆปี1ปี2ปี3หนักขึ้นเรื่อยแล้วปี4ก็ตายเลยแล้วก็เผาเลยเลย ครับผมสวัสดีครับเข้าช่อง Namtuan Channel อีกแล้วครับผมคลิปนี้ครับผมจากที่แบบ มีน้องๆหลายคนมากนะครับผมเข้าแบบทักมาถามใน IG ทั้งตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างนะแล้วก็ เข้ามาถามเกี่ยวกับแบบว่านั่นแหละเรียนนิติม.แม่ฟ้าหลวงเป็นยังไงพี่ก็เลยแบบทำ Q&A แล้วกัน ถาม Q&A นะครับทั้งใน Story IG แล้วก็ทั้งในแบบ ใน YouTube ด้วยก็แบบมีคน เม้นเข้ามาถามเยอะมากนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 6 7 8 9ประมาณ10คน <laughs> ทำไมถึงแปะที่นี้ก็วันนี้ก็เลยแบบชิลๆนะครับผมก็เลยแบบลอกสิวเซียนเลยไม่ใช่นะครับผมลูกค้าเข้าครับผม เป็นเซตลอกสิวเซียนนะครับผมนี่ ดังมากใน TikTok นะทุกคนมันจะเป็น step เนาะ step หนึ่งก็คือทาทาทาแล้วก็เอากระดาษที่เขามาแปะไว้อย่างนี้ 5-10 นาทีแล้วก็ลอกออกเนาะแล้วก็ตามด้วยตัวเซรั่มกระชับรูขุมขนเป็น step สุดท้ายนะครับผม อ่ะก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ส่งมาให้ต้นใช้น่ารักมากๆเลยครับส่วนสินค้าอะไรอื่นที่แบบอยากส่งให้ผมใช้ฟรีๆแบบนี้อีก แบบ Berry Thailand นี้ก็ เข้ามาได้ครับก็ Berry Thailand ไปสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ IG เนาะ Berry Thailand นะครับเดี๋ยวขึ้นให้แล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปเนาะมาเข้าเรื่องของเราดีกว่าก็ ขอบคุณลูกค้าครับ อ่ะอันนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีม.ปลายต้องเสริมทักษะภาษาอังกฤษไหมถ้าจะไปเข้าต้องครับผมต้องเลยต้องแบบแฮชแท็กเลยต้องปูพื้นฐานมาดีแต่ไม่ได้แบบดีแบบโอ้ระดับแบบสุดยอดนะแต่มันต้องมีอ่ะมันถึงจะสอบได้เนาะต้องมีครับผมก็แบบ สู้ๆทำได้อยู่แล้วน้องๆเรียนยากไหมคะข้อสอบเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ มันแล้วแต่วิชาเนาะเรียนยากไหมยากมาก <laughs> ก็แบบมันก็แล้วแต่วิชาอย่างกฎหมายที่เรียนเนี่ยมันก็เป็นภาษาไทยเนาะเพราะว่า กฎหมายไทยอ่ะทุกคนมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ ไปทำเป็นภาษาอังกฤษให้มันเหนื่อยนักศึกษาเพราะเราเรียน กฎหมายไทยมันเป็นของไทยเนาะมันก็เรียนเป็นภาษาไทยเนี่ยแหละครับแต่กฎหมายมีเรียนเป็นภาษาอังกฤษไหมมีครับผมเรียนนิติไม่พ้นภาษาอังกฤษครับมีกฎหมายต้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วย นะครับผม ส่วนข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นวิชาแบบ สำนักวิชาอื่นนะที่ไม่ใช่นิติก็จะได้ข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษผมอยากเข้าศิลป์อิงแม่ฟ้าหลวงผมจะช่วยได้ไหมครับ ก็น้องต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะ ต้องตั้งใจอ่านภาษาอังกฤษ <laughs> ต้องฝึกฝนเนาะโอเค ก็คือพี่ไม่ได้ขึ้นใครถามมานะ เพราะว่าพี่ตัดต่อเองอ่ะ พี่เหนื่อยกูเหนื่อย <laughs> เรียนนิติความจำดีจริงๆไหมก็ไม่จำเป็นเนาะอย่างพี่แบบความจำก็ไม่ค่อยดีขอให้แบบมีวินัยมีความรับผิดชอบก็พอ แล้วเรียนจบแล้วมีแผนจะทำช่องยูทูบต่อไหมทำแน่นอนครับ แต่ว่าไม่มีคนดูเนี่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมทำต่อแน่นอนครับผม เขาสอบเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยใช่ไหมก็เหมือนอย่างที่กิ๊ตอบแหละก็แบบ มีบางวิชาให้เป็นภาษาไทยแต่ส่วนมากก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือน 80% อ่ะเป็นภาษาอังกฤษโอเคปะประมาณนี้เนาะพี่จะให้พูดถึงทุกวิชาคือแบบคลิปนี้เป็น 3-4 ชั่วโมงก็ไม่จบอ่ะ ทุกคณะใส่ชุดอะไรไปเรียนก็ได้เหรอคะ ก็ที่จริงกฎของมหาลัยเนาะมันเป็นตามระเบียบของมหาลัยเนาะคือเขาไม่ได้ให้นักศึกษาใส่ชุดไปเวทไปเรียนครับเขาบังคับให้ใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนนะครับผมแต่ว่าพี่แหกกฎครับผม ใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนจะดีที่สุดครับผมตามระเบียบบอเนาะ นี่มันวิชาไหนยากที่สุดในนิติศาสตร์สำหรับ Namtuan เลยนะก็จะเป็นวิชาที่แบบมีเลขเข้ามาอย่างเช่นภาษีตั๋วเงิน อะไรพวกเนี้ยที่มันเกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับการเงินอะไรพี่แบบรู้สึกว่ายากนะครับผมยากมากๆเพราะมันแบบต้องทั้งแบบจำสูตรคำนวณไปอีกต้องมาจำมาตรากฎหมายต้องจำแบบคำอธิบายจำคือมันจำเยอะไปมันไม่ไหวอะครับผมกว่าจะจบมาใช้แต้มบุญยังไม่เยอะมากนะครับผมทำบุญใส่บาตรหนักมากมูหนักมากนะครับผมแต่ละปีเรียนหนักไหมต้องปรับตัวเรื่องภาษาเยอะไหมเรื่องปรับตัวเรื่องภาษานี้หนักมากหนักจริงๆไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษนะภาษาจีนด้วยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงอ่ะก็แบบแต่ละปีหนักไหมคือมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆปี1ปี2ปี3หนักขึ้นเรื่อยแล้วปี4ก็ตายเลยแล้วก็เผาเลยแล้วตายเลยแล้วก็เผาเลย อันนี้คือเพื่อนนะบอกว่าถ้ามีคนมาขอคำปรึกษาจะพูดยังไงถ้าจะเข้าเรียนนิติแม่ฟ้าหลวง สิ่งเดียวคำเดียวที่พี่จะพูดเลยนะก็คือไปครับผมไปอย่ามาเรียนไป <laughs> คำถามน่าสนใจอันนี้เป็นคำถามจากรุ่นพี่นะเขาบอกว่าอาจารย์อะไรดุที่สุดถ้าเกิดอาจารย์ดูอยู่หรือว่า บุคลากรดูอยู่ก็แบบขำๆเนาะมันเป็นแบบเหมือนมันเป็นแบบยังไงคำเตือนของรุ่นพี่ต่อๆกันมาคือของแต่ละมอมีอยู่แล้วเนาะอย่าเรียนอย่าลงเรียนกับอาจารย์ วอที่มีชื่อวอคือวอแหวนเนี่ยคือโหดทุกคน คือรวมๆจากคำถามแล้วก็จากที่ น้องๆเขาเคยถามมาใน IG เนาะพี่ก็สรุปเป็นอย่างนี้ดีกว่าว่านิติศาสตร์เรียนเป็นภาษาอังกฤษไหมเนี่ยแหละคือคำถามยอดฮิตเลยคือถามมานิติศาสตร์เรียนเป็นภาษาอังกฤษไหมต้องเก่งภาษาอังกฤษไหม คือ เรียนภาษาอังกฤษไหมเรียนครับผมแต่ไม่ใช่ทุกตัวเข้าใจไหมแต่ไม่ใช่ทุกตัวแล้วก็ต้องมีพื้นฐานภาษาอังกฤษไหมต้องมีนะครับผม คือแบบจะทิ้งเลยก็ไม่ได้จะใช้แต่มันก็ไม่ได้ใช้มากกว่าสำนักอื่น คือแบบที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงใช้ ไม่ได้ใช้ว่าคณะเนาะจะใช้ว่าสำนักวิชานะครับผม เพราะว่าเกี่ยวกับการเรื่องการบริหารของมหาลัยนั่นเอง เข้ามาตอนปีหนึ่งเป็นยังไงมั่งก่อนอื่นก็ต้องแบบเรียนปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบสบายสุดละเพราะมันเรียนแค่ไม่กี่ตัว พอเปิดเทอมปุ๊บของนิติศาสตร์ก็จะเรียนกฎหมายแค่ตัวเดียว อันนี้ของปีพี่นะคือกฎหมายเบื้องต้น โอ้โห ตอนนั้นพี่จำได้เลยแบบพี่สอบไม่ได้ เต็มสี่เอ้ยเต็ม 40พี่สอบได้15อาจารย์พูดเลย เธอไป drop ดีกว่า เธอไป drop ดีกว่า โอ้โห เดินออกไป โอ้โหน้ำคือแบบไม่ได้แบบจะร้องไห้นะแต่น้ำตามันไหลเองทุกคน มันไหลออกมาคือแบบก็นึกว่าตัวเองแสดง MV อยู่สุดท้ายก็เรียนจบนะครับผม ก็แบบใครที่เข้าไปเรียนก็สู้ๆพอเข้าไปหนึ่งก็ต้องเรียน Eng 1กับ Chinese 1มันยากไหมก็ ยาก เพราะว่ามันตัด F ที่ 54 55 ส่วนจีนเนี่ยตัด F ที่ 60 ปกติมันตัด F 50 ใช่ไหม คือถ้าจะ A จีนก็ต้องได้ 90 เต็ม100ถ้าเกิดจะ A Eng ก็ต้องได้ 85 เต็ม100ซึ่งพี่ได้ A จีนครับผม เก่งไหมล่ะ เพราะว่าพี่เรียนศิลป์จีนมาคือแบบเป็นวิชาที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ยสบายที่สุดละตั้งแต่ เรียนมหาลัยมา คือ Eng หนึ่งก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับ เรียนคำศัพท์เรียนเกี่ยวกับเหมือนตอนเรียนเราเรียนเหมือนตอนมัธยมเลยแต่ยากไหมหนึ่งก็จะมีแบบ grammar มีเติมคำช่องว่างอะไรว่าไป ส่วน Eng สองก็จะเป็นเกี่ยวกับเริ่มเราจะต้องแบบคิดบท สนทนาขึ้นมา คือมันจะเป็นเกี่ยวกับการ discussion กันหมายถึงการแบบโต้เถียงกัน คือแบบคิดบทสนทนามาแล้วเราต้องแบบโต้เถียงกันให้อาจารย์ดูในกลุ่มอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่แบบบทห่วยๆนะ บทจะต้องแบบดีด้วยนะ ต้องถูก grammar ต้องถูกหลักไวยากรณ์ครับผมแต่นิติบังคับให้เรียน 3 ตัว จีนเรียนตัวเดียว ส่วน Eng 3นะครับผมก็จะเกี่ยวกับ essay คือการเขียนละการเขียนแบบบทความ การเขียนข้อสรุป การเขียนเสนอแนะอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นพี่ได้เรื่องเกี่ยวกับ การเหยียดสีผิวหรือว่า racism นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับเราเขียนว่าเออปัญหาเป็นยังไง มีวิธีการแก้ยังไง เราจะมีข้อเสนอแนะยังไง เราก็ต้องแบบ ไปนำเสนออาจารย์แต่ละ week ว่าเราเขียนถึงไหนแล้ว แล้วสุดท้ายเนี่ย เราก็ต้องไป present Eng ทั้ง 3 ตัวพี่ได้ D บวกมา เกือบไม่รอดเพราะว่าพี่ไม่เก่ง Eng เนาะ นี่คือเป็นคำตอบอย่างหนึ่งว่าเรียนไม่เก่ง Eng จบไหมจบนะครับผมถ้าเราเอาตัวรอดได้พยายามแล้วเราก็ต้องแบบรับผิดชอบแล้วก็ให้เพื่อนช่วย <laughs> ส่วนกฎหมายที่ว่าเรียนเป็นภาษาอังกฤษนั้นคือยังไงก็ มันจะมีวิชาตอนปี 4 เนาะเขาเรียกว่า English for Law หรือว่าอะไรพี่จำชื่อไม่ได้ ขอโทษด้วย คือมันเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ เกี่ยวกับกฎหมาย มันเป็นเกี่ยวกับคำศัพท์ในทางกฎหมายอ่ะเออภาษาอังกฤษกฎหมายอ่ะเออนั่นแหละก็แบบว่าประมาณว่ารูปประโยคเนี่ยแปลว่ายังไงทางกฎหมายแล้วการสอบก็สอบเป็นภาษาอังกฤษครับผม ของพี่เจอยากคือมรดก มาเลยตื้อตื้อตื้อแล้วก็ถามว่า finally สุดท้ายเนาะ วูใครจะได้มรดก คือแบบโอ้โหภาษาไทยกูก็ยากแล้วอะภาษาอังกฤษคือแบบพี่แบบ <sighs> ถอนหายใจตอนสอบพี่ได้ C บวกมามั้งถ้าจำไม่ผิดยากอยู่ยากอยู่ เดี๋ยวทำได้ไหมก็พอได้ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ นิติเนี่ยจะเจอภาษาอังกฤษในวิชาอื่นๆด้วยที่แบบเราต้องลงวิชาเรียนเสรีวิชาเลือกอื่นๆพวกแบบที่พี่เจอมาก็จะมีแบบวิชาจิตวิทยา อะไรบ้างนะ Man and Soul พวกสังคมแล้วก็เศรษฐศาสตร์อะไรพวกนั้นเราก็จะเจอภาษาอังกฤษ พูดคร่าวๆแล้วกันก็ปีหนึ่งก็จะแบบเรียนกฎหมายน้อยหน่อยจะมีวิชาจุกจิกจุกจิกเข้ามาวิชาเลือกวิชาเสรีที่เป็นภาษาอังกฤษเข้ามานะครับผมส่วนปี2ก็เริ่มมีกฎหมายเยอะขึ้นแต่ก็จะให้ลงวิชาเลือกวิชาเสรีอยู่ส่วนปี3ก็กฎหมายเต็มเลยจะมีวิชาเลือกอยู่ตัวหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดกฎหมายเต็มเลย 7-8 ตัวส่วนปี4ก็กฎหมายทั้งหมดครับปีไหนสำหรับพี่ที่พี่ว่าหนักที่สุดจะเป็นปี3และปี4ปี3ก็คือแบบ เราต้องอ่านเยอะมากปี3ของนิตินะคือโฟกัสอย่างเลยมึงต้องสอบให้ได้จะไว้อ่านสอบไม่ได้อ่านสอบให้ได้ส่วนปี4เนี่ย จะเป็นเกี่ยวกับทั้งสอบทั้งทำงานแล้วก็จะได้ทำเขาเรียกว่าบทความเชิงวิชาการเนาะยากมากแล้ว present อีกคือแบบ มันไม่ใช่แค่รายงานแล้วมันไม่ใช่แค่รายงานแล้วมันไม่ได้แค่รายงานแล้วมันเป็นอะไรที่ยากมากนั่นแหละเหนื่อยมากกว่าพี่จะผ่านมาได้ ก็คือนอกจากเรียนก็จะได้มีใส่เสื้อผ้าบ้าง อันนี้จะได้ตอนปี2เนาะเป็นเสื้อโปโลนะครับผมเป็นเสื้อโปโลสำหรับวิชานิติศาสตร์เป็นสีดำอาจจะดูเก่าๆหน่อยเพราะว่ามันหลายปีเนาะเพราะว่าใส่บ่อยด้วยก็เป็นสีดำแล้วก็กลีบข้างในเป็นสีขาวสวยใส่ไปเรียนได้นะครับผมใส่ไปเรียนอาจารย์นิติว่าเพราะว่าก็ถือว่าเป็นยูนิฟอร์มของมหาลัยอยู่เนาะ เผื่อแบบบางครั้งเราแบบมันหน้าร้อนอ่ะเราไม่อยากใส่ชุดนักศึกษาอะไรแบบนี้ แล้วก็นี้จะได้ตอนปี3จะเป็นเสื้อโค้ทสำนักวิชาก็อาจจะดูเก่าๆเหมือนกันหลายปีละใส่บ่อยด้วยนะครับซักบ่อยสีก็จะซีดก็แบบนี่ก็ ข้างหลังก็จะเป็นตามอเนาะ นี่คือเหมือนเป็น PR ให้สำนัก เสื้อนี้หนามาก ใส่กันแดดพี่ชอบใส่มากใส่ขับรถ สวยครับผมเพราะมันเป็นสีดำแหละคือพี่ชอบสีดำๆอะไรแบบนี้มันก็แบบคุมโทนดีสวยนะครับผม5-10 นาทีนะเอาไว้ตอนนี้เริ่มแห้งละเดี๋ยวลอกก่อน โอ้ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับผมพอเราลอกเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็ไป step ที่2เนาะคือการใส่เซรั่มกระชับรูขุมขนคือดีมากอะทุกคนคือเวลาลอกสิวเซียนอะรูขุมขนมันก็จะกว้างใช่ไหมเขามีเซรั่มตัวนี้มาให้เลยเป็นกระชับรูขุมขนนะครับผม นี่โอ้ยเจลเขาแบบข้นมากเลยนะ แล้วก็สีใสกลิ่นไม่มีนะครับผม แล้วที่สำคัญนะแบรนด์นี้เขาไม่มี Rabbit Test เนาะไม่ได้แบบทดลองกับสัตว์ด้วยคือน่ารักมากครับผมแล้วผมชอบ packaging เขามากเลยแบบว่าสีเขียวผมชอบสีเขียวเนี่ยสวยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมถ้าใครสนใจแบบเซ็ตลอกสิวเซียนแบบนี้ ไปที่ Berry Thailand ใน IG ครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรละมั้งก็น่าจะตอบคำถามหมดแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมเม้นได้เดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับผม สำหรับการสอบเข้าเนาะพี่ไม่สามารถพูดได้เพราะว่าแต่ละปีมันไม่เหมือนกันเลยน้องคือแบบตอนเนี้ย ไทยของเรามันเปลี่ยนแบบแทบทุก 2-3 ปีเลยอะเดี๋ยวพี่แบบเฮ้ยมันเปลี่ยนแบบอีกแล้วเหรอเดี๋ยวแบบนั้นอีกแล้วเหรอแล้วพี่เข้าไหนพี่เข้าแบบรับตรงนะครับเป็นสอบกับมหาลัยเลยคือใครที่อยากเข้าก็พี่ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จขอให้ติดนะครับแล้วก็มาเป็น รุ่นน้องของพี่นะครับพี่เป็นนิติศาสตร์รุ่นที่15นะครับผมก็คลิปนี้ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดหรือว่าพูดอะไรที่มันแบบไม่ค่อยดีหรือว่าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผมถ้าเกิดมีรุ่นพี่อาจารย์หรือว่าบุคลากรนักศึกษาหรือว่าเพื่อนๆดูอยู่ก็กราบขอโทษถ้าแบบพูดผิดเนาะก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์จริงๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Namtuan นะครับผมอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กด Subscribe กด Subscribe กดแชร์ครับกดวนไปแต่กด Subscribe แค่รอบเดียวพอนะโอเคป่ะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ Namtuan ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเบลลี่นะครับผมที่เข้ามาส่ง เซตลอกสิวเซียนให้ผมได้รักษาสิวเซียนฟรีๆนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย